เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดให้มีการทำบุญตักบาตรขึ้น บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมกันนี้ก็จัดให้มีพิธีการรดน้ำดำหัวตามแบบอย่างของประเพณีไทย และโอกาสนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่ง ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้อีกด้วยค่ะ
กระผมก็ใคร่ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ช่วยปกปักอภิบาลคุ้มครองนะครับทุกๆท่านให้ประสบแต่สิ่งที่ดีงามประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ แล้วก็อยากจะขอกราบเรียนว่าในช่วงสงกรานต์นะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวมีพื้นที่ต่างๆที่มีการจัดกิจกรรมจะมีการเดินทางก็ขอกรุณาเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ขอให้ท่านปลอดภัยทุกๆท่านครับ